ผมจ้างคุณพอสสร้างหมู่บ้านราคาหนึ่ง Robux ปะทะ หนึ่งพัน Robux โดยผมได้จ่าย Robux ให้น้องพอสไปแล้วนะครับผม ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผม ได้เวลาเกาะหนึ่ง Robux เออ อ้าว
สวัสดี
อ้าวคุณพอสอยู่ไหน เฮ้ยคุณพอสสวัสดี เมืองราคาเท่าไหร่
อืมหนึ่ง Robux
หนึ่ง Robux ที่บ้านหลังนี้
ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ใช่แล้วเพราะว่ามันคือหนึ่ง Robux
อันนี้
อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเพราะหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลย
Robux
ต้นไม้
ต้นไม้มีนิดเดียวเพราะหนึ่ง Robux บ่อน้ำเล็กนิดเดียวเพราะอะไรเดาเอา
หนึ่ง Robux
ใช่แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
มีทรายให้มีทรายให้โอ้ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
ผมคิดว่าอันนี้เป็นเกาะได้เลยเนี่ยทุกคน
อืม
เกาะเล็กๆ
ใช่มีบ้านสองหลัง ที่ไม่มีอะไรเลยเพราะว่า
ใช่ ใช่
หนึ่ง Robux
บ้านแถบหนี้สิน <laughs> ใครอยากซื้อต่อบ้านหลังนี้ผมขายสิบ Robux เลยนะ โอเคครับทุกคนไป
เอ๊ะ เออไปไปไป
โอเคครับทุกคน อันนี้ก็คือบ้านร้อย Robux นะครับผมทุกไป เฮียผมทุกคน
เย้
โอ้คุณพอสที่คุณทำเองหมดเลยเหรอ
อู้ ใช่
ทุกคนดูครับทุกคน
อืม
ทุกคน เฮ้ย มีทำเนียบขาวด้วย เฮ้ย พอส ที่คุณพอสทำเองหมดเลยเหรอ
อืม
มีทำเนียบขาวด้วย
เพราะมันไม่
ผมขอ
มันไม่ค่อยเหมือนทำเนียบขาว
ผมขอ diamond pickaxe หน่อยเดี๋ยวโอ้ขอบคุณมาก ผมปิดให้ด้วย เข้ามา โอ้โห
โล่งมาก
โล่ง
โล่ง
เจอ red flag แล้ว
โล่งมากเลย
เจอ red flag แล้วออกมา
ไม่เละผมไม่ให้เละ
อืม เจอธงแรงแล้ว ไป อันเดินบ้านหลังนี้ มี red flag ไหม เฮ้ย มีทีวี
ไม่
เฮ้ย
ใช่มีทีวี
มีที่ให้นั่งดู
มีเตียง
โอ้มีเตียง มีเตียง ถือว่ามันดีมากเลยนะ
อืม
อันนี้มีทีวีอีกแล้ว เป็นบ้าน modern นะทุกคนอันเนี้ย
มีทีวี
อันนี้เตียงนอน
อันนี้เตียงนอนอันนี้เก้าอี้นั่งดูเออ
นี่ผม
ข้างมือก็มีเก้าอี้
แฉะ <laughs> อันนี้คือ
อันนี้ธนาคาร
ธนาคารใช่ ผมก็เลยพูดเลย
ใช่
โอเค ธนาคาร
ด้านหลังด้านหลังมีตู้เซฟ
เฮ้ย ทำดี โดนซับพิเคตแล้วคุณอะ
ยาว
แล้วนั้นบ้านอะไรอะ
อันกระต๊อบเล็กๆเอาไว้นั่งเล่น
โอเค เหมือนเป็นร้านขายของ แต่อันเนี้ย
อ่ะ นี่เป็น บ้าน คน
อ้าว
บ้านเออ
เตียงทุบได้ เจอ red flag อีกแล้ว
เป็นบ้านคนที่ไม่ค่อยมีทำอะไรไม่ได้เอาไว้ทำอะไร
ผมยังไม่ได้เช็คอีกบ้านหนึ่ง อันนี้บ้าน modern เต็มรูปแบบเลยเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> อันนี้มีบันได
เออเว้ยบ้านหลังนี้ทำดีเว้ย
อันนี้เป็นเตียงนอน
มีอะไรหลายอย่าง
มีชั้นสอง มีระเบียง แล้วก็โต๊ะกินข้าวตรงระเบียง
โอ้ยทุกคน ตรงนี้ผมมองได้เห็นทั่วเลยครับทุกคน โอเค เราต้อง move on ไปที่บ้าน ห้าร้อย Robux แล้วนะครับทุกคน ไปครับพอตามมา
โอ้ ไป
และนี่ก็คือรูปปั้นนะครับผม โอ้โห รูปปั้นของผมนะครับผมสร้างโดยคุณพอสนั่นเองครับผม
โอ้
เย่
เย้
และนี่ก็คือหมู่บ้านราคา ห้าร้อย Robux นั่นเองครับผม เย้
เย้ว้าว
ไปเราไปทัวร์กัน
เหนื่อยมาก
อันนี้อันนี้คืออะไร เตะตาผมมากเลย
อันนี้ อันนี้ตึก ตึกปกติ
นะครับผมไปไปไปตามมาตามมา
ไม่มีอะไร เย้
เฮ้ย ตรงนี้เห็นได้ทั่วเลย ตรงนี้เห็นได้ทั่วนะคะทุกคน วู้ฮู้
ยา ยา
ไป
ยาไปโอ้ยไม่ตายด้วย
ครับผม มาตามมาตามมาตามมา อันนี้คืออะไรครับคุณพอส
อันนี้คือบ้านคน
บ้านคนใครบ้านของใครครับ
มีทีวี
ลุงโจ
โซฟา
บ้านของลุงโจครับ
ใช่ครับลุงโจโจมาม่า
โอเคครับโจมาม่า โอเคครับ โอเค อันนี้คืออะไรครับเนี่ย หาดเหรอ
อันนี้เป็นหาดใช่
หาดชื่ออะไรครับ
ว่ายน้ำได้
เออแล้วว่ายน้ำได้จริงเหรอ ไม่ได้ เรดแฟก
น้ำปลอม อ้าว
รูปปั้นผมเหมือนไหมเนี่ย ทุกคน ทุกคนคิดว่าเหมือนไหม เหมือนแหละ ส่วนอันนี้ก็คือ อืม
ป่าดงดิบ
อะไรนะ ป่า โฟเรส
อันนี้คือป่าดงดิบ
โอเค ลงดิบซะด้วย
ใช่แล้ว
โอเค
ดงดิบมาก เพราะว่ามีต้นไม้เยอะมาก
ใช่ อันนี้อะไรอีกเนี่ย
นี่เป็นบ้านคนอีกอีกหลัง
อืม
โซฟา
บ้านของอะไรเอลลี่อะ
นอนยืดเท้าได้
บ้านของเอลลี่อะ โอเคครับ
ไม่รู้
ทุกคนไป นี่ อันผมจะไป อันนี้ นะครับผม ผมไป
นี่บ้านโมเดิร์น
เฮ้ย บ้าน modern อย่างตึงอ่ะทุกคน บ้าน modern อ่ะ โห บ้านดีเลยทีวีมีทีวีด้วยเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ ว้าว ลงไปกันเถอะ
มี ใช่ลงไป
ได้เวลาไปดูสิ่งที่ดีที่สุด อาจจะไม่ดีเสมอไป เพราะว่ามันคือแทงน้ำ เฮ้ย
<laughs>
ผมล้อเล่นทุกคน
เฮ้ย
ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น นี่ อันนี้ก็คืออะไรครับ โรงหนังเหรอ
ใช่ทำโรงหนัง
อืมว้าว อะไรนี่คืออะไรทีมเขต โอ้ ไม่เป็นไร
อันนี้ที่เก็บของ
อันนี้ อันนี้จอใช่ไหมเนี่ย จอกดเหมือนที่
อันนี้เป็นตู้เกม
ดูหนัง โอเค อาเขต ไป ผมดูผิดขอโทษ <laughs> เฮ้ย
ตู้เกมติดผนัง เออ
เฮ้ย อ่ะพอเรามาดูหนังกันเถอะเฮ้ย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 โคตรสนุกเฮ้ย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 
เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ
เออ
บอสเสกเฮลิคอปเตอร์สิ
ได้เลย
มาละไป
แล้ว
ระเบิดที่นี่กันเถอะครับไปละผมไปละ และนี่ก็คือเมืองราคาหนึ่งพัน Robux นั่นเองครับผมโอ้โหใหญ่มากเลย และนี่ก็คือเพื่อนผมนะครับคุณซีไลนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ
ใช่ใหญ่มากเลย
สวัสดีครับ
ไปครับผมตามมา
เอไปไปไป
อันนี้ถูกสร้างโดยคุณพอสอีกแล้ว
เอ๊ะไปไป
อันนี้ก็คือรถราคา
ใช่
หนึ่งพัน Robux นะครับผมใช่ รถมันแบบ เก็บภาษีเฮ้ยอ่าตามมา
เฮ้ย
ผมจะเช็คบ้านหลังแรกนะครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็นบ้านอูฐเพราะอูฐชอบทะเลทราย
บ้านอูฐทะเลทรายโอ้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ดีเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ว้าว
ใช่เป็นวิว
ไป
เอ
และอันนี้อะไร
อันนี้เป็น อืมเป็นกล่องเล็กๆเหมือนเป็น
เอ่อ
อะไรพื้นที่โล่งกว้างเอาให้เด็กๆมาเล่นกันได้
ทำไมไม่มีที่ตกแต่ง Red Flag หนึ่ง <laughs>
เฮ้ย <laughs> ไม่มีที่ตกแต่ง
เอออันนี้
เพราะให้เอาเด็กเอาของเล่นมาเอง
ว้าว
อันนี้มันตึกทำงาน
เออตึกทำงานไปไปขึ้นขึ้นไปกัน
ข้างบนจะเป็นห้องคอม เอ๊ะขึ้นไปกัน <laughs>
คุณสิอะไรครับ
ครับ
ผมเจอ red flag ที่ <laughs> ผมเจอ red flag ที่สองแล้วครับ
ออก <laughs> ตัดออก
บันไดมันซ้อนกัน
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้บริษัทคุณภาพโอ้โห
อ่าปกติแล้ว red flag ที่สามเมื่อกี้
บริษัท
เออนี่แหละตรงนี้นี่แหละสวยงามเลยเนี่ย โอ้โห
ใช่แล้ว
ทุกคนดู
โอ้โห
ว้า
โอ้โห
วชิดโอ้โหดีมาก
ตัวนี้มีกล่องด้วย
เอากล่องจะเอา กล่องว่างเปล่าเอ้ย ว่าผมเก็บไปแล้วไงล่ะ ไปแล้ววู้ฮู
ว้าว
้
เอ๊ะจะเก็บกล่องเลย
เอ
เอ๊ะ
อ้าวไม่ทันแล้ว
เอ
โอ้ <laughs> เอ๊ะสกายไดวิ่ง
ปิด
อันนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่งมีตึกทำงานสองตึก ข้างๆกัน
อันนี้นี่คุณไม่ได้มารีวิวพัน
จอแดง
ตึกหนึ่งพันแล้วนะคุณมา red flag อย่างเดียวเนี่ยคุณ
ผมก็ผมจะเลสครับผมเป็นนักวิจารณ์เฮ้ย
<laughs> อันนี้เป็น
โรงหนัง
โอ้โหอันนี้
โรงหนัง
red จริง
เฮ้ยเฮ้ย
โรงหนัง
เฮ้ยโรงหนัง
โรงหนัง
เฮ้ย
แล้ววันนี้เรื่องอะไรอ่ะเฮ้ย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 
โรงหนัง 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 แป๊บหนึ่งคนคนตัดต่อครับเออช่วยใส่หนังให้หน่อยครับเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอไปกลับกลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
กลับกลับ
กลับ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 ไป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 
กันเถอะเว้ย
กลับแหม
นี่ครับผมนี่ก็คืออะไรวะคุณพอด
เอ็ดอีเลเว่นเหรอ
อ่า เอ็ดอีเลเว่น
เอ้ย ไม่มีของอะไรเลย
โอ้โห
red flag ที่หก
ไม่มีของขายเลย
ผมจะใส่ของยังไงอะ
red flag ที่หก
วางกล่องเยอะ
แล้วผมจะใส่ของยัง ไง
red flag ที่หก
ผมจะเฮ้ย
ๆก็วางกล่องซ้อนทับกันเด็ก
เฮ้ย ผมเห็นฟาร์ม ผมเห็นฟาร์มเลย
เอ้ยฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มโจ
ฟาร์มดูซิว่าข้างในจะมีอะไร คุณสีไลท์
อันนี้เป็นที่ดินของเขา
โอ
ผมรู้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
้ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกันแต่คุณผมนึกถึงอะไรสักอย่างเนี่ย
มันผม ผมนึกถึงอะไร โอเคครับ คุณพอสตอนนี้คุณได้อยู่ที่ด่านที่หนึ่งแล้วครับผม ให้คุณนะครับ ทุบเข้าไปในบล็อกนี้เลยครับผม ซึ่งผมจะทำให้ครับ <laughs> คุณสู้ครับ คุณจะต้องสู้กับไก่ อะไรสักอย่าง
โอ้โห
เออนะ
ไม่มีหรอก เฮ้ย
red flag ที่เจ็ด
โอ้ โห
โล่ง ว่างเลย โล่งมากนี่ไง
ตัวเอง
บ้าน จี ที เอ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเปิดเปิด
เฮ้ย เปิดประตูกัน อุ้ย มีที่นั่งอันเดียว อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย บ้านหลังสวยสุดท้ายเข้ามาโล่งโจ้ง
อะไรเนี่ย เล็บแฟกที่เจ็ด
เฮ้ย
เป็นเมืองที่
เล็บแฟกที่เจ็ด
โอ้โห
หนึ่งพัน Robux จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
อะ เฮ้ย หนึ่งพัน Robux จริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
เริ่มจากผมแล้วครับ ผมจะ ผมจะให้คะแนนแค่สี่ครับผม
ให้เท่าไหร่
เออ
ให้เท่าไหร่
ให้สี่ครับ โอ้ยยิงไม่โดน โอเคครับคุณซีไลท์ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ให้เท่าไหร่
ผมให้ ผมให้สองเต็มสิบ
โอเคครับทุกคน ทุกคนครับ ผมว่าผมจะแบบว่า ไม่ไหวแล้วครับทุกคน เรามาระเบิดที่นี่กันดีครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ซีไลท์มันระเบิดของแท้แล้ว
ระเบิดแล้ว
โอ้ยระเบิดสำนักงานนี้ทิ้งด้วย
โอ้ ก็ <laughs> ระเบิดไอ้กล่องอันนี้ทิ้งเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เบิดให้หมดเลย
นี้
<laughs> ระเบิดให้หมดเลย ระเบิดให้หมด
หนึ่งพัน Robux เป็นโท
หนึ่งพัน Robux อะไรได้แค่นี้ใช่ไหมสิไลท์
ใช่แล้วผมโทร ผมบิด
เออใช่ใช่
ไม่ใช่
นึกว่ามันจะนึกว่ามันจะหรูวันนี้ผมเกลียดบ้านนี้ว่าผมจะระเบิดไม่ให้เหลือซาก
เออใช่ระเบิดให้หมดเลย ผมแบบ ผมจ่ายไปตั้งหนึ่งพัน Robux ได้แค่นี้แหละ
บ้านจีโอ้โห ใช่แล้วผมโทรผมบิด ผมบิด
โอ้โห
ผมบิด โอ้โหทำไมตึกเหลือแค่นี้
เหลือศูนย์เมื่อลูกวายเลยนั่น้
โอ ดูดิ
และนี่ก็คือสภาพหลังจาก Meteor Shower
ดู หลังหลังจากที่ เออ <laughs> เออ
หลังจากที่ระเบิดไป
หลังจากที่ทั้งเมือง
โอ้มันยังมีอีก
ทั้งเฮ้ย จากที่ทั้งเมืองระเบิดนะคะผมตอนนี้ก็คือว่า
โอ้โห
หนึ่งพัน Robux ได้กลายเป็นเศษไปแล้วนะครับผม ก็ใครที่อยากให้ผมนะครับผมได้มาทำคลิปอย่างนี้อีกนะครับผมกดติดตามเอาไว้นะครับผมแล้วคุณคุณจะเห็นคลิปอย่างนี้อีกนะครับผมทำให้ผมครบหนึ่งแสน
ใช่ครับ
Robux นะครับผมผมปลดล็อก Star Code เมื่อไหร่นะครับผมคลิปนี้จะมาโคตรบ่อยครับผม ไม่ใช่คลิปเดิมนะทุกคน และก่อนที่ผมจะลาจากทุกคน
ถ้ากดถ้ากดทุกคนจะเห็นผมจะประมาณอย่างนี้
<laughs> ก่อนที่แบบว่าผมจะลาจากทุกคนไปนะครับ กดติดตาม